เจย์บี แจ็คสันหวังอวยพรวันเกิดให้แบมแบมยังอบอุ่นเหมือนเดิม เจย์บี แจ็คสันหวังโผล่อวยพรวันเกิดแบมแบม ก็อตเซเว่น อายุ ยี่สิบหก ปี อายุครบ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับหนุ่มไทยมากความสามารถอย่างแบมแบม ก็อตเซเว่น หรือตาหนูของเหล่าอากาเซ่ไอดอลหนุ่มที่ไปทำตามความฝันที่เกาหลีใต้ยาวนานกว่า สิบสาม ปี ที่เพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัวไปเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมาซึ่งเหล่าอากาเซ่ก็ได้พากันอวยพรวันเกิดให้ไอดอลหนุ่ม ผ่านตามโซเชียลต่างๆ และร่วมใจกันติดแฮชแท็ก Our Beloved Bam Bam Day จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียว นอกจากนี้แฟนคลับหลายคนก็ได้รวมกลุ่มกันจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อฉลองวันเกิดให้หนุ่มแบมแบม ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคช่วยเหลือมูลนิธิ ในนามของแฟนคลับและแบมแบม และการจัดโปรเจกต์ในสถานที่ต่างๆ รวมถึง การแจกสิ่งของและปิดร้านเลี้ยงลูกค้ากับแฟนๆของหนุ่มแบมแบมอีกด้วย ซึ่งภายในวันเดียวกันแบมแบมก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมอวยพรวันเกิดในปีนี้ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่า ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าขอบคุณมากสำหรับคำอวยพรวันเกิดทั้งหมด และทำให้ผมรู้สึกถูกรักอีกครั้ง มีความสุขเสมอที่ให้ทุกคนได้เห็นว่าผมเติบโตปีแล้วปีเล่า พวกคุณเป็นเหตุผลที่ผมสามารถเดินหน้าต่อไปได้ขอบคุณ ที่ทำให้ผมเข้มแข็งเสมอและทำให้ผมกลายเป็นผมในวันนี้ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น และผมจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะคืนความรักทั้งหมดให้กับทุกคนที่มอบความรักและให้การสนับสนุนเสมอมาขอให้มีความสุข และดูแลตัวเองให้ดี ผมจะรีบไปพบกับพวกคุณในปีนี้งานนี้ ก็มีเหล่าแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์อวยพรและกดไลค์รัวๆเลยล่ะค่ะ ในขณะที่ด้านลีดเดอร์ของวง ก็อตเซเว่น อย่างหนุ่ม เจ บี ที่ตอนนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ในกรมและแจ็คสันหวังอีกหนึ่งในสมาชิกวง ก็อตเซเว่น ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวพร้อมอวยพรน้องชายของพวกเขาในวันคล้ายวันเกิดอีกด้วย ในขณะที่แบมแบมก็ได้มาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆในช่วงวันเกิดอีกด้วย โดยเจ้าตัวยังได้ออกมาว่าเพิ่งเลิกงานก็รีบอาบน้ำแล้วมาไลฟ์หาทุกคนทันที ทั้งยังขอบคุณสำหรับคำอวยพรต่างๆที่เหล่าอากาเซ่มอบให้พร้อมกับกล่าวอีกด้วยว่า ผมจะเป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ขอบคุณสำหรับคำอวยพรอีกครั้งหนึ่งยังไงผมจะเป็นคนที่ดี จะเป็นศิลปินที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นลูกที่ดี เป็นน้องที่ดี จะเป็นทุกอย่างให้กับทุกๆคน ช่วยอยู่กับผมไปนานๆนะครับ แบมแบม รักทุกคนครับ ทางนี้แบมแบมยังได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอตั้งแต่สมัยที่เขายังเด็กฝึกเต้น จนมาทำตามความฝันได้เดบิวต์เป็นหนึ่งใน ก็อตเซเว่น และกลายมาเป็นแบมแบมที่หลายคนมอบความรักให้อย่างมากมาย พร้อมกับเขียนแคปชั่น I'm twenty-six now เรียกได้ว่าตาหนูแบมแบมของเราอากาเซ่ทั้งหลาย เติบโตขึ้นมาอย่างดีจริงๆค่ะ อย่างไรทางเพจของเราก็ขออวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มแบมแบม มีความสุขมากๆ และเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น รวมไปถึงได้รับความรักจากแฟนๆ อย่างมากมายตลอดไปด้วยเช่นกัน